เอาละครับ สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับเบ็คแล้วนะครับ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวรถยนต์ให้ดู หนึ่ง รุ่นครับ เป็น Ford Ranger XL Plus นะครับ เป็นรุ่น สี่ ประตูนะครับ ราคาจำหน่ายของ XL Plus สี่ ประตูตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบคันนะครับว่าแต่งชุดแต่งอะไรเข้าไปบ้างนะครับ มาเริ่มดูกันที่ฝากระโปรงหน้านะครับ ฝากระโปรงหน้าก็จะเป็นสกู๊ปนะครับ ติดเพิ่มเข้าไปเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นสีขาวตัดกับสีดำด้านนะครับ สีขาวสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านนะครับ เพิ่มมิติให้กระโปรงหน้านะครับของ Ford Ranger คันนี้นะครับ ข้างๆสกู๊ปก็จะมีสติกเกอร์เป็นลายกราฟิกคำว่า Ranger สีดำนะครับ ติดเพิ่มเข้าไปให้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝากระโปรงนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ลงมาดูในส่วนของทางด้านของชุดไฟหน้านะครับ เป็นชุดไฟหน้ามัดแต่งนะครับ ก็จะมีตัวครอบไฟหน้าครับ ติดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีไฟ daylight นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับครีบฉลามสามครีบนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของมัดแตงนะครับ วงแหวนนะครับ เป็นแบบวงกลมนะครับ อันนี้ลูกแก้วข้างในนะครับ อัปเกรดเต็มระบบนะครับ ลงมาด้านหน้ากันชนนะครับ เป็นกันชนหน้าของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ กระจังหน้าตัวนี้ก็จะติดไฟ แอล อี ดี เข้าไปด้วย สาม ดวงนะครับ ฟอนต์ เอฟ โอ ดี Ford ก็จะเป็นสีแดงตัดกับสีดำด้านนะครับ ด้านล่างนะครับกันชนนะครับ XL Plus ก็ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ในรุ่นนี้ก็ในกระจังหน้าตัวนี้ก็จะมีให้ครบนะครับทำสีทำสีได้ครับ แต่อย่าทำครับ มันสีเนี้ยสีนี้ดีแล้วครับ อย่าอย่าทำอย่าทำครับ มาดูกันที่ด้านข้างต่อนะครับ ก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับ หรือว่าซุ้มล้อนะครับ ขนาด หก นิ้วนะครับ แบบเรียบนะแบบไม่มีหมุดนะครับ ยิงซิลิโคนติดตาติดกาว สาม เอ็ม ให้นะครับ เก็บงานอย่างดีนะครับ ตัวนี้ มาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างครับ ล้อแม็กขนาด สิบหก นะครับ ลายดอกไม้นะครับ มาพร้อมกับยาง Bravo เอ ที นะครับ Maxxis เจ็ดร้อย นะครับ ซีรีส์ของยางตัวนี้จะอยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ ลองชมลายยางนะครับ จริงๆล้อแม็กเรามีให้เลือกเยอะนะครับ ลูกค้าสนใจลายไหนชอบลายไหนนะครับ สามารถส่งเข้ามาให้เซลล์ดูกันได้นะครับ ว่าชอบลายไหนนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็เป็น ราวราวหลังคานะครับเป็นสีดำด้านนะครับ อันนี้ก็ ติดกาว สาม เอ็ม แล้วก็ ยิงซิลิโคนไว้เฉยๆนะครับไม่ได้เจาะรถนะครับ ติดไว้แค่สวยงามนะครับใช้งานไม่ได้นะครับอันนี้ กันสาดนะครับก็เป็นของ Ranger นะครับสี่ชิ้น สองข้างแปะไว้ให้นะครับ ฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับขับตอนกลางวันไม่มีร้อนนะฮะ กลางคืนมองไม่เห็นครับ
อีกแล้ว
มึงไอสัตว์
กูส่งให้ไงสวยๆนะกลางวันไม่ร้อนกลางคืนไม่เห็น
มาดูกันที่ ชุดครอบต่างๆนะครับของคันนี้นะครับครอบแก้มนะครับครอบมือเปิดนะครับครอบฝาถังก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ เป็นของ Ranger นะฮะ ลายสติ๊กเกอร์นะครับลายสัตว์โคลนนะครับสีดำ เป็นฟอนต์ Ranger ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ลายสติ๊กเกอร์ก็เช่นเคยนะครับเหมือนลายเหมือนล้อแม็กนะครับสามารถส่งเข้ามาให้เลือกเลือกกันเข้ามาได้นะครับว่าชอบลายแบบไหนนะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับลายสติ๊กเกอร์ โอเคไปต่อด้านหลังกันมาดูต่อในส่วนของด้านหลังกันดีกว่าครับก็แน่นอนครับก็เป็น roll bar หลังของ Outlander ครับ roll bar เหล็กนะครับ roll bar ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับ โลโก้ Outlander สีแดงนะครับ เป็นเหล็กนะครับสามารถใช้งานได้จริงนะฮะอันนี้ ครอบไฟนะครับก็เป็นสีดำด้านนะครับครอบเข้าไปนะครับ สีดำด้านทั้งคันนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับฝาท้ายก็เป็นสติ๊กเกอร์ของ Ranger นะครับมีฟอนต์คำว่า Ranger แล้วก็เป็นลายโคนนะฮะ แล้วก็ติดตั้งเข้าไปเพิ่มก็เป็นฝาท้ายนะครับปลายดาบนะครับ ติดเพิ่มเข้าไป มาดูในตัวกันชนหลังกันนะครับกันชนหลังของ Outlander นะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่โอเครุ่นหนึ่งของ Outlander นะครับก็จะมีไฟถอยสองฝั่งนะครับไฟ แอล อี ดี สีขาวนะฮะแล้วก็ ห่วงลากจูงสีแดงแล้วก็บอลลากเรือนะครับ ด้านล่างก็จะมีกล้องที่มากับจอ Android ที่เราเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูภายในกันต่อนะครับ
ไปเร็วไปเร็วไปดูภายในกัน
โอเคครับเดี๋ยวมาดูภายในครับนะครับว่า ทำอะไรไปบ้างนะครับคันในภายในของ เอ็กซ์ แอล Plus คันนี้ก็ เดิมๆมาจากโรงงานมันจะเป็นเบาะเบาะผ้านะครับอันนี้เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับ ทำลายเหมือนรุ่นเหมือนรุ่น Ford Wildtrak นะครับลายของ Wildtrak ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นเบาะหนังหมดเลยนะครับเปลี่ยนหมดทั้ง เบาะด้านหน้าเบาะ ด้านหลังนะครับ แล้วก็ที่ติดที่เปลี่ยนเข้าไปอีกก็คือจะเป็นจอ Android เก้า นิ้วนะครับตัวนี้ จอนี้นะครับเป็นจอ Android นะครับทัชสกรีนนะครับสามารถดู จี พี เอส นะครับดู Netflix นะครับดู YouTube นะครับต่อบลูทูธจากมือถือเรานะครับเข้าไปที่จอตัวนี้ได้นะครับเปิดเพลงฟังอะไรต่อไม่ได้สบายนะครับ กล้องนะครับก็ติดไปให้ลูกค้านะครับ แต่นี่ยังไม่ได้ติดครับเพราะฟิล์มมันยังไม่ไอ้นี่ครับยังติดกล้องไม่ได้นะครับ เอางั้นภายในก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เอาละครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะครับ ติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด สี่ สี่ แปด แปด สอง นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อทั้ง ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปวันนี้ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะเอา Ford รุ่นไหนมารีวิวให้ดูนะครับ รอติดตามนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากทราบโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ของการออกรถนะครับ การทำสัญญาการจองนะครับ ออนไลน์นะครับ สามารถทักเข้ามาพูดคุยกับผมได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ